วัสดีครับเรามาพบกับช่อง แปะ Google สิบเก้า แล้วก็
วาพาแห่ว
วางไว้แห้วแล้วก็
ไอตังโกจู
ไงอะ เริ่มเลยนะทุกคน
อันนี้
ไปทางไหนเขาไปทางนี้นี่
เออทางนี้
ครับ ท้าผีกันนะครับ
ถามจริงเดินต้นหรือเหี้ยอะไร
นี่ นี่เป็นตึกร้างนะ
เชี่ยกูเจอขี้แมวไอ้สัตว์
ไหนเด็กแมวทุกคนเปิดได้ไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเราเจอ อย่าเสียงดัง เจอไอ้นี่แมว นี่ครับ อย่าวิ่ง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 
กูกลัวข้างหลังมึงอะแป๊ะ
ไหนมีอะไร โอ้โอ้ ถ้าอยู่คนเดียวครับ เราก็จะเดินกันกันนะครับ เนี่ยเราก็แอบอยู่นะครับตอนนี้ เราไปกัน เราก็ถึงทางออกแล้วนะ มันจะมีคนทำ เอาไว้วางกับตังอ่ะ
แป๊บเดินไปได้เดี๋ยวไม่กลัว กลัวที่อะไรอย่าง
จะเดินวัดไหม
ฮะ แล้ว อันนี้ก่อนแล้วก็รอให้คันนั้น
ไม่เลย
คนเราจะเซ็ง เอ้ยอ๋อขอขอเราเต็ม
เอ้ยจะถามเขาเขาซื้อเค้กอ่ะ อย่าเพิ่ง มาอะไรตอนนี้ มาอะไรตอนนี้พวกขี้อยู่ Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
พอแล้วเดี๋ยวแลนด์ยกให้เขาเป่าที่ไหนเนี่ย
ดูอยู่
ลงมาเป่าดีๆที่ไหน
บอกไงมัน
เรามาดูกันนะครับวันนี้
ลงมาเป่าดีๆ ไว้ป้อนครับ
โอ้โหน้ำลาย
คนถูกหน้ากู
เจ้าที่นี่มัน
เด็ก
โยโย่
ไอ้ผีขี้แตก